เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเราสามารถเอาบัญชี TikTok ของเรานะครับมาแปะบนหน้าโปรไฟล์ Facebook เพื่อที่จะให้คนอื่นนะครับเข้ามาติดตาม TikTok ของเราได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับให้ใช้วิธีนี้เลย ก็จากตัวอย่างนะครับ เมื่อเรานะครับเอาบัญชี TikTok ไปแปะไว้บนหน้าโปรไฟล์ Facebook ถ้าเกิดมีคนนะครับเข้ามาส่องเฟซเรา และเขานะครับเข้าไปกดในส่วนของ TikTok ที่อยู่บนโปรไฟล์ Facebook มันก็จะเข้ามายังบัญชี TikTok ของเรานะครับ คนอื่นนะครับก็สามารถกดติดตามบัญชี TikTok ของเราได้ง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรกให้เข้าไปที่ Facebook จากนั้นให้กดรูปโปรไฟล์นะครับตรงนี้เลย เมื่อกดแล้วนะครับ มันจะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเนาะ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดแก้ไขรายละเอียดสาธารณะตรงนี้เลย จากนั้นในหน้านี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ข้างล่างสุดเลยเนาะ และมันจะมีลิงก์ตรงนี้อยู่นะครับ ให้เพื่อนๆมากดเพิ่มในส่วนของลิงก์เลย ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ ลิงก์ทางโซเชียลนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาปรับข้างหลังตรงนี้ให้เป็นสาธารณะนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไป และกำหนดตรงนี้ให้เป็นสาธารณะ ต่อไปนะครับ ให้มากดเพิ่มลิงก์ทางโซเชียลนะครับ กดไป1ทีนะครับ จากนั้นนะครับ ให้มากดแพลตฟอร์มอีก1ครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เลือกไปที่ TikTok เลย โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆมาใส่ชื่อผู้ใช้บัญชี TikTok ของเพื่อนๆเข้าไปตรงนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนว่ามันจะอยู่ตรงไหนของบัญชี TikTok เรานะครับ ก็ออกจากหน้านี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่แอป TikTok และกดไปที่โปรไฟล์ นี่นะครับ ชื่อผู้ใช้จะอยู่ข้างล่างของรูปโปรไฟล์ใน TikTok ของเพื่อนๆนะครับ ก็มันจะมีชื่อผู้ใช้กับตัวแอดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็นำมาทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ก็จากตัวอย่างนะครับ ผมจำชื่อผู้ใช้ใน TikTok ได้แล้วนะครับ ก็ออกจากหน้า TikTok เลย เสร็จแล้วให้เข้าไปที่แอป Facebook และมากรอกชื่อผู้ใช้ TikTok ตรงนี้เลยครับ โอเค ก็อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เมื่อใส่ชื่อผู้ใช้ตรงแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดจิ้มตรงหน้าเปล่า1ทีนะครับ จิ้มสีขาว1ทีเนาะ จากนั้นนะครับ มันจะแสดงผลแบบนี้นะครับ มันจะมีข้อมูล TikTok ตรงนี้ แล้วก็จะมีไอคอน TikTok ข้างหน้าข้อมูลเนาะ ถ้าได้ตามนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมากดบันทึกได้เลย ก็การตั้งค่าแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะว่ามันจะแสดงผลแบบไหน กดย้อนกลับนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเข้าหน้าโปรไฟล์ Facebook เราแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดึงหน้าจอลงมา1ที เพื่อเป็นการ refresh เนาะ ต่อไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในหน้าบัญชี Facebook ของเรานะครับ ก็จะมีบัญชี TikTok ของเราขึ้นอยู่ตรงนี้ เพื่อบอกให้คนอื่นรู้นะว่าช่อง TikTok ของเราเป็นช่องอะไร แบบนี้เลย แล้วก็เหมือนตัวอย่างเนาะ ถ้าเกิดคนอื่นนะครับ เข้ามาส่องหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเพื่อนๆ และเขานะครับไปกดบัญชี TikTok ที่อยู่ในหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเพื่อนๆนะครับ มันก็จะลิงก์มายังหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเพื่อนๆเนาะ คนอื่นนั้นนะครับ ก็สามารถกดติดตาม TikTok ของเพื่อนๆได้เลย โอเคครับ เพื่อนๆนะครับ ลองไปตั้งกันดูได้นะครับ ไม่ได้ยากเลยเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ